น้องๆบอกว่าเป็นขวัญใจ เฮ้ย น้องๆชอบให้แต่งทรงนี้จริงๆเหรอครับ limited นะครับผมน้ำมันไม่ขึ้นเรียบร้อย ไม่รู้ทำทำอะไรกันอีท่าไหน สรุปว่าไปหมอบกันมาสามคัน รถที่แรงที่สุดก็
ใช่
เฮ้ย จูนกล่องเหรอ โอ้โห จูนเองเหรอ อ้าวแย่งแย่ง
โอเคครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ TheBabyBrave นะครับผมวันนี้เราก็อยู่ที่บ้านสจนะฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ
แย่งอีกแล้วทุกคนครับ ตอนนี้เราก็แบบว่าเซ็ตรถกันใหม่ ตอนคืนที่ไป run-in นะครับ รถผมก็อ่าอะไรนะมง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 นิดหน่อย ของพี่แบงก์ก็ติดเลยวะขูดขูดติดเลยแล้วกันนะ
ติด
<laughs> นี่ตอนนี้ก็ได้เซ็ตใหม่ ของป๋าเออของป๋าเป็นไงตอน run-in
ไม่ไม่มีบังลม ตอนนั้นบางคนถามว่าทำไมรถสีทุเรศจัง มันไม่มีบังลม
เฮ้ย อันนี้เรียบร้อยแล้วเหรอ
อันนี้มันเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยเหรอ
ไม่มีบังลม
เฮ้ยสติกเกอร์สวยกว่าช่างไหนติดวะ
เฮ้ยเอเคติดสติ๊กเกอร์เสร็จแล้วว่ะ
โอ้โคตรสวยเลยอ่ะ
เอ้าพี่ทำอะไรอ่ะ
สตาร์ทดิทำอะไรอ่ะ
พี่ทำอะไรอ่ะ
ไม่จะเอาสายจูนเมื่อกี้จูนไว้ไง
อ๋อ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 เอ๊ะติดสติ๊กเกอร์แล้วไหนไหนขอโดนโฉมก่อน น้องๆครับ สวยไหมครับ หรือว่าทุเรศเหมือนเดิม
เฮ้ย
เอ้ย
ไม่ติดสองข้าง
เอออันนี้ อันนี้มีข้างเดียวเหรอ
เออมีข้างเดียว
จริงเหรอ
ใช่
เออเอเค
นี่ limited มันอยู่ตรงนี้
หล่อว่ะ ไหน
เนี่ยไอ้คำว่า U box
อันนี้คือ limited เลยใช่ไหมเอเคหาไม่มีเหรอ
ใช่ มัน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 จะบ่งบอกให้รู้เลยว่ามันมี U box นะอะไรอย่างเงี้ยเออตัวเนี้ย
อ๋อ มันมีอยู่นะ โอเค อันนี้จะพามาดู น้องๆบอกว่าเป็นขวัญใจ เฮ้ย น้องๆชอบให้แต่งทรงนี้จริงๆเหรอครับ ก็คือแบบ นี่นี่นี่เอาพี่กดกดหน้าหน่อย
มาเซฟ
เนี่ย มันตัดคอน้องๆ คือมันตัดพวกแฮนด์อะมันตัดลง มันจะทำให้เตี้ย แล้วตอนเนี้ยปัญหาก็คือยังใส่ชุดสีอะไรไม่ได้เลย
ใส่ชุดสีไม่ได้เพราะว่ามันต้องปาดนี่ไง
ใช่ ถ้าถ้าจะใส่ให้มันครบอะเราต้องยอมปาด ปาดไอเนี้ยสามเหลี่ยมตรงนี้ก็ต้องปาดปาดคอก็ต้องปาดเออ
ใช่ แต่ว่าสั่งแผงคอใหม่จบกว่า
ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวสั่งแผงคอใหม่ให้มันสูงขึ้นมาหน่อยให้มันเท่าคันนู้นอ่ะ แล้วมันจะใส่ชุดสีได้ เออ ก็ให้มันเต็มระบบหรือว่าถ้าจะให้เตี้ยอย่างนี้เลยโอ้โหเสียดายชุดสีเหมือนกันนะ
ใช่จะได้ดิชุดสีแท้ด้วย
สั่งมาชุดสีแท้เนี่ยสั่งมา อันนี้ก็
ไมค์ก็เป็นไมค์ limited อีกต่างหาก limited edition
เออให้ให้ดู limited นะครับผมน้ำมันไม่ขึ้นเรียบร้อย ไม่รู้ทำทำอะไรกันอีท่าไหนไม่รู้เอาเอาไฟดับ
อ้าวไฟไม่มา
เออติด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 เดี๋ยวนี่ครับเกมอะ
เฮ้ยน้ำมันมาแล้ว
มาอะไรหรอไม่พี่ไม่มาเลยสักขีดเลยพี่
น่าจะน่าจะเป็นที่ปลั๊กปั๊ม
ไม่รู้ว่าปลั๊กอะไรเดี๋ยวเราค่อยไล่กันใหม่นะ วันนี้คือจะออกไปขี่แบบ อ่าห้ามหันเลยปะ
ถ่ายแรงบอก
เย้เย้ท้ายแหลงบอ
เคยยินคำนี้บอกถ่ายแรงบอก
รอบ run-in กันหมดแล้วนะนั่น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 ไอ้คันพี่แบงค์กำลังจูนอยู่ โห โห ทุกคนดู โอ้ My God
โอ้เสียง
ก็เสียงโคตรเอานะตอนนี้
แต่อยากจะบอกอยู่นะครับว่าทุกคันเนี่ยในเนี้ย
ฮะ ทำไม
เวลาเบิ้ลอยู่เนี่ยสุดยอดทุกคันเลยพอลงถนนปุ๊บ
อ่า แล้ว <laughs> แล้ว
มีแต่เรื่อง
<laughs> มีแต่เรื่อง
มีแต่เรื่อง
เมื่อวานสับเกียร์เออรู้สึกเอาเกียร์ไปแล้วสับสับเกียร์ว่าว
เออเมื่อกี้เมื่อวานรอบเกิน
ไม่เมื่อวานรอบเกินสับเกียร์ว่าวอะไรวาล์ววาล์วขาด
ครบครบครบวาล์วขาดอันนี้คด
วาล์วคดด้วยอันนี้
คันนี้วาล์วคด
อันนี้คดอันนี้ไม่ว่าว
อันนี้ไม่ไม่ว่าวเลยนะ
ไม่ว่าวแต่คดไม่รู้เหมือนกันเป็นเพราะอะไร
แต่คดนะ ไม่รู้เหมือนกันก็วันนี้เซตใหม่เรียบร้อย
ว่าคืนนี้ดูทรงแล้วมีแววจะโดนพี่แบงค์แดกว่ะ
นี่ เฮ้ยจริงเปล่า
เห็นยิ้มยิ้มเดินเดินยิ้มออกมาเนี่ย
อันนี้มีแล้ว
อะไร
วันนี้พี่รถใครแรงสุดพี่เป็นคนจูนพี่จะรู้
คันนี้แรงสุดใช่เหรอ
จริงเหรอเฮ้ย
ได้
จริงเปล่า
เอองง
แต่มันไม่มีบังลมนะ
เออแต่ผมไม่มีอะไรเลยนะ
<coughs> ไม่มีบังลมก็ต้องโดนบังลมแดก
เอ้ย
ไม่แน่เว้ยรถมันแรงอะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีปาปิกึ
เออก็ต้อง ใจเลย
โอ้โหอร่อยเลย
ปาปิทำเอาไม่ไปปาปิโก้อะปาปิโก้อะไรเอามันต้องปาปิโก้ดิเฮ้ยแล้วทำไมหน้าเขาเป็นอย่างนี้วะ
บาร์บีคิว อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยใครเขาแกล้งอเมจิกคาคิ
ใครเขาแกล้ง
ไหนไม่ใช
ดูดิดูรอยเนี่ยไม่กูใส่นี่แมสแมส
่ มันเป็นรอยเฉย เออเวลา
ไว้จูรถจูรถไปล้างซะหน่อยนะเปิดเลย
จูรถไงจูรถต้องเป็นงี้ เออ วันนี้เราจะไปถึงร้านลาบไหมพี่ เราไม่ถึงมาสองคืนแล้ว
ละ วันนี้วันอาทิตย์ลามไม่เปิด
เอาลาบปิดอีก
ใช่เดี๋ยววันนี้ไปแดกแม็กแทน
โอเคไปกินแม็กแทนวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะออกไปวิ่งกันใหม่รอบนี้ไม่ไม่ run-in ละ
เดี๋ยวพาแดก X Max วันนี้
run-in ละ เย็ด เย็ด
X Max X Max ไอเด็กเหี้ยเนี่ย
เด็กแม็กเอ็กแม็ก
นั่งขาบ่อยห้างแซง
โอ้โหนั่งท่าไฟห้างเสียง
รอแบบ
โอเคเดี๋ยวพามาดูน้องๆหน่อยอันนี้ผมจะแต่งเป็น step แบบอ่า
แวน open มึงพูดง่ายเลยแวน open
ไม่ใช่เราแต่งแบบงบประหยัดให้น้องๆดูอันเนี้ยแต่ถามว่าช่วงเนี้ยผมว่าน็อตทองเอาจริงนะ สู้พอๆกับราคานะพอๆน็อตสอจอเลย
ใช่
แม่งน็อตทองแพงชิบหาย
<coughs> เอ้ย
ตัวตัวที่ไปจับมานี่ก็สามยี่สิบสามสิบบาท
ไอ้เหี้ยเบรกชาวบ้านเขาตึงๆเนาะเบรกรถกูไม่มีความตึงเลยไอ้เหี้ย
แล้วไป ไม่มีอะไร
มีเหี้ยอะไรล่ะ
ไม่ได้
ไอ้เหี้ยหน่อยวางงานกูอีกไอ้สัส
เอ้ย โดนทีมงานเด็กยุทธยาวางงานอีกแล้วเหรอ
ไอ้หน่อย ก็ก็สังเกตป่ะรถคนอื่นไม่มีปัญหาเลยมีรถปัญหาต่อจอใช่ไหม
เป็นเหี้ยอะไรกับรถกูอะ
อะไรก็ไม่ครบ
เอ้ย
อะไรไม่ครบด้วย
อะไร อะไรไม่ครบโอ้
เออ
เออ
เบิกใหม่เต็ม
รั่วเลย
ดึงคันนู้นดึงคันนี้ใส่รถสจหายหมดแล้วอะไร
สรุป ใครสมบูรณ์สุดวะเนี่ยพี่โอ้โห
รถไอเทม
เออแล้วคันนี้สมบูรณ์สุด เออ โอเคครับก็จะมีสองคันที่ใช้ท่อโบ้สวนดอกไม้นะผมแต่พี่แบงค์คือสปอนเซอร์จากพี่เฮงสุพรรณก็เลยต้องใช้ท่อพี่เฮงก่อนนะครับผม
พี่เฮงนครสวรรค์
เอ้ยสุพรรณแหมใช่อันนั้นอันนั้นช่างพัดช่างพัด
เอาเหรอ
ดูแค่ทรงรถกูก็แดกไปครึ่งคันแล้ว
นี่
เจ
เอ็๊ะน้ำมันหกน้ำมันหก
ดเจ็ดโอ้เอาเอาเอา ทำไมตั้งไงตั้ง
ท่อพี่เฮงหรูจัดนะ
ทำไมอ่ะ
เฮงซูพิมพ์
เฮงซูพิม
ไหนสุพรรณ
ดูตรงนี้ไอ้ตรงนู้นเขามียูบ็อกแต่ดูรูปนี้ดิ
ทำไม เออ อ๋อมันบ่งบอกบ่งบอกเจ้าของหรือเปล่า
ไม่รู้เอาด้วย
อันนี้มันเหมือนชายได้ชายนะ
ไม่ใช่
เนี่ยมันโก่งสูงมันได้ตูด
ขาพาดคอยน้อง
ตูดอะตูดตูดเออเสียบตูดแน่เลยเย้เนี่ย first survey อ่ารถตัวเองเป็นไงบ้างต้องถาม
เหลือแต่โครง ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ตอน เรียกมาทำสามคันนี้เสร็จแล้ว
คนอื่นเสร็จหมดแล้ว
เหลือ เหลือแต่โครงนี่ก็จะไปกับเรานะผม first survey กับบุญมีไปไหนแล้วบุญมี
นนอยู่นน
คุณหน่อยคุณหน่อยเอ้ยคุณหน่อย ไปหลบในมุมมืดโอ้โหมืดชิบหายเลยมึงอะมาอยู่ตรงนี้เถอะ
มันเป็นวัยรุ่นมุมอะไรนะ มุมสลัว
ไปร่วมมุม <laughs> เชียร์น่ากลัวชิบหาย อะไรอะเฮ้ย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรถ้าสว่างสว่างจกไม่ได้
<laughs> จอจกไม่ได้เฮียอะไรเนี่ยโอ้โห
มองไม่เห็นไอ้เหี้ย
โอเคครับก็เดี๋ยวรอไปบรรยากาศการขี่รถกันทุกคนวันนี้มาแบบน่าจะจัดเต็มทั้งสามคันนะ X-Max ด้วย X-Max ด้วยเย้
เอาจริงแล้วออกไปยังไม่ถึงสิบโลเลยเมื่อวานสองวันแล้ว
สองวันแล้วล่ะ
ออกไปไม่ถึงสิบโลเมื่อวานนี้จะออกไปแม่งพ่อมาก่อน
กลับบ้าน พ่อมา <laughs> ไม่ไปไปไม่ถึงร้านลาบ วันนี้ดูซิจะไปถึงแมคโดนัลล์ไหม
เฮ้ย
เออเอ้ย
เอาไปกินพ่อใส่แทนดิ
วันนี้ไปไหม First Survey
ไป
ไปนี่
กลับบ้านอ่ะ
เอ้ยกลับบ้านเหรอไม่ไปด้วยเหรอ เฮ้ยไปเถอะ
หกวันแล้วเนี่ย
หกว่า <laughs> เชี่ยไม่ได้กลับบ้านสักที <laughs> เหงาหงอยเหลือเกินโอเคเจอกันไปวับ
โอเค
โอเคครับตอนนี้ก็สรุปว่าไปหมอบกันมาสามคันรถที่แรงที่สุดก็
รถใครครับ
รถป๋าเฟรม
ฝาเฟรมเย็ดเท่นะเอ้ย
เออ รถแม็กสมบูรณ์เฉยเลย
สรุปรถผมกูไม่เอาละ
มันสามคันสามข้อมูลเนี่ยมันไม่
ไม่
ผม
เหมือนกัน
ผมไม่เอาแล้วนะแฮนด์ตัดไม่เอาละเยี่ยต้านชิบหาย
เออ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนเลย
<laughs> คือหมอบไม่มิดเลย
ตัวมันใหญ่
โอ้แล้วตัวใหญ่ด้วยก็มันเหมาะกับคนตัวเล็กเนาะรถทรงอย่างเงี้ยกับลงสนาม
เออ ใช่ ได้หมวกแบบไม่ใส่หมวกก็ได้อ๋อไอ้นั่นน่ะเหรอ
ฮะ ฮะไม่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 ใส่หมวกก็ไม่มิดอยู่ดี
หน้ามันเตี้ยลง
มิดมิดได้อยู่
ได้อะติดพุงเออโอเคตอนนี้ติดพุงแล้วจบ
ติดพุงพุงใหญ่อยู่
สรุปว่าเดี๋ยวผมจะกลับไปแฮนด์สูงแบบนี้เลย นี่เดี๋ยวเปลี่ยนตัว
เออ
ตัวยึดตรงกลางใช่ไหมเออตัวยึดตรงล่างเปลี่ยนกลับไปให้มันสูงเท่ากันกับสามคันนี้เอ้ยสองคันนี้โอ้โหตอนนี้สรุปว่าข้อมูลคันนี้แรงสุดนะ
ใช่
ใช่ไหมเพ่คันของป่าแรงสุดเลย
ใช่
ต้องรอพี่แบงค์ขับดูก่อนตัวเล็กอ่ะ
นะ นี่ใกล้เคียงใกล้เคียง
ถ้ากูขับไปเร็วกว่านี้
เย
ใช่เพราะกูเบา
้
ไอ้แดกจูนกล่องไหมพี่
กว่าไง
ฮะ
จูนกล่องเหรอ
ใช่
เฮ้ยจูนกล่องเหรอ
เออ
โอ้โหจูนเองเหรอเฮ้ย
เอาน้ำมันขึ้นหน่อย
โอ้ยโคตรโหดเลยว่ะ
พาพาลงคลิปลงคลิป
<laughs> นึกว่าเดี๋ยวนี้มันพัฒนาจูนกล่องแล้วสุดยอดไปโอเคครับตอนนี้ก็ลำตามลำดับเลยนี่ <laughs> เนี่ยรถผมอยู่ท้ายสุดเลยชิบหายทำอะไรอ่ะ
ว่ากำลังอาบไง
เฮ้ยเย้เอ้ยขอดูหน่อยขอดูกำลังอัดหน่อยก่อนก่อนปิดคลิป สามคันเลย
ประมาณสี่หมื่นต้นต้น
เฮ้ย ว่าไปแล้ว เนี่ยเป็นไงฮะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
บางจัดๆเลยเนี่ย
spoil spoil คลิป
วัดกำลังอัดเนี่ยที่วิธีที่ถูกต้องเนี่ยต้องเอามือจับหูนกกระจอกไว้ข้างหนึ่ง
จริงเหรอ
อ่ะพี่แบงค์ลอง
พี่แบงค์ลองเนาะ
อ่ะให้มึงลอง ให้มึงลองเลย
ไม่เอาอะ
พร้อม
ลอง
พอ ประมาณน้อยจัด
ร้อยแปดสิบสี่
ครับใส่ประเก็นเดิม
ใช่
เหลือร้อยแปดสี่
อ๋อนี่คันนี้ใส่ประเก็นนี่หว่าแต่คันนี้บางจัดขาวโพลนเลยเนี่ยขาวหลอบเลยเนี่ย
ยังไงพี่หัวเทียนขาวโบ๊ะเลยฮะ
ขาวขาว
โอ้โห บางจัดๆเลย คันน้ำเงิน ให้เท่าไหร่ให้เท่าไหร่
คันนี้กำลังอัดน้อย
ใช่เหรอ
อืม
ผมว่าสองร้อยบวกว่ะ
สองร้อยบวกเลยป่ะ
โอ้โหมึงดูกูลองเดี๋ยวมึงดูกูลองดิ
อ่า
โอ้โห
จริงๆจริงๆเนี่ย
โคตรเยอะ
สีเป็นไง
โอ้ยร้อนร้อนสัตว์หมายัดแม่
นั่นเลยบอกไม่เห็นร้อนเลย
ไอ้อะ
หน่อยบอกไม่เห็นร้อนเลย
ก็มันไม่ได้จับ
เออ
เออ อ่ะ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเหี้ยหันหน้ามาทางกูด้วยสัตว์เดี๋ยวช็อต เดี๋ยวนะ เปิดเสิร์ฟได้
ยังไงวะ ครบยัง ร้อยแปด
เอ๊ะเท่ากัน
ลองมาคันนี้ดิ
อ้าว
แล้วทำไมของพี่มันน้อยลงวะ
มันร้อนด้วย
สองคนนี้
ไม่เสียงอะไรชื่อชื่อชื่อชาร์จวะ
เสียงใดลองลองมาอีกแล้วอ่ะ
ลงมาอีกรอบ
อ๋อรั่วลมรั่วเหรอ
เออ
อะไรด้วยนะ
แป๊บนึง
รั่วเหรอ
รั่วเหรอ
โอ้ยหัวคันเร่งเนี่ยหัวคันเร่งหนาอยู่เนี่ยช่วงรอบเบาๆเนี่ยแต่พอรอบท้ายปั๊บเนี่ยรอบท้ายบางจัดเลย
อืม ตอนนี้ขาวโบ๊ะเลย เป็นไงสี
เนี่ย เป็นไงวะ
เอ้ยนี่ได้อยู่
อีโอนติน
ได้เหรอ
เนี่ยได้อยู่
เออ อุ้ยร้อนไอ้เหี้ยเออ
เอ้ยอันนี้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 ได้อยู่
ไอ้
ท้ายพอได้แต่ช่วงกลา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 งตอนขี่ธรรมดาแสดงว่ารถมึงแกกแค่นั้นแหละ
อ้าวรู้ได้ไงวะ
นี่ไง
ก็ใช่ไงก็ขี่ขี่ขี่ธรรมดาแก๊กแต่ถ้าซัดปุ๊บไม่แก๊กเลย
กลางมันแกก เนี่ยเนี่ยหัวช่วงนี้หนาเนี่ยดูดิ
วันหนึ่ง
ปั๊บพอกลางๆมาเริ่มเริ่มเริ่มแบบเริ่มบางจัดแล้วพอท้ายก็ลินได้อีกแสดงว่าต้องจูนช่วงกลางใหม่ ช่วงกลางช่วงกลางกราฟพวกเนี้ย
บิดคันเร่งให้หน่อยเดี๋ยว
เอายัง ได้แล้ว
อ่ะ
สองร้อย
สองร้อย
สองร้อยอ่ะ
สองร้อยเลยอ่ะ
สองร้อย
ลงอีกไหมเนี่ย
สองร้อยเป๊ะเลยเหรอ
สองร้อยสองอ่ะ
นิดนิดอะ
จริง รอรอ
ไม่ต้องคิดอะไรโอ้ยอะไร
โอ้
โอ้ยอยู่กับ
ไม่ร้อน
ไอ้หน่อยยุทธยาเขาเรียกว่าอะไร
โชว์
ยุทธยาเขาเรียกว่าอะไร
โง่
ฮะอ๋อ
รู้เท่าไม่ถึงการ
อ๋อพูดให้ดูดีหน่อย
ดูเข้าไม่ถึงการเนาะ
พูดให้ดูดีหน่อย
หน้ากล้องไง
หน้ากล้อง โอเคครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้พวกพี่ๆด้วยนะทุกคนแล้วเดี๋ยวเจอกันโอ้ไปจูนกันเก็บใหม่นะทุกคนหัวเทียนขาวโบ๊ะเลย
ขอบอกหน่อย
สมบูรณ์อยู่คันเดียว
วันนี้กูให้มึงไอ้เหี้ยแม่งลุกลุกแลบลิ้นบินตาเลยแอะใส่กูได้
คันนี้คันนี้ไอเบียร์อยู่
เออไอ้เหี้ยเนี่ย
แล้วให้เหรอให้เลยแหละแต่วันนี้ให้เลย